เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการแก้ข้อขัดแย้งซึ่งยุคนี้ยามนี้เป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่า short term เรายังไม่รู้เลยหน้าตาเป็นอย่างไร การเปลี่ยนแปลงมาเยอะนะคะ พวกเรา เป็นมืออาชีพ มีทีมงานต้องดูแล มีหัวหน้า มีเพื่อนร่วมงาน มีลูกค้า ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทักษะนี้สำคัญยิ่ง คนที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยเขามีหลักการอย่างไรในการแก้ข้อขัดแย้ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงลึกนะคะ ใช้เวลาว่า 5 กลยุทธ์ในการแก้ข้อขัดแย้งเนี่ย มีอะไรบ้าง และที่สำคัญเราจะสามารถ รู้ว่าแต่ละกลยุทธ์เนี่ยใช้อย่างไรนะคะ หลักการ หรือโมเดลเอางี้ แต่โมเดลมันเกิดจากชีวิตจริงนะคะ มันมาจาก best practice ที่มาที่ไปคือสถาบัน ของโลก สถาบันระดับหนึ่ง อันดับหนึ่งของโลกนะคะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ถ่ายทอดเก็บข้อมูลวิจัย และทำให้คนมีทักษะในเรื่องแก้ข้อขัดแย้งโดยเฉพาะเลยค่ะ เขาเรียกว่า Institute of Conflict Resolution ตั้งโดยมหาวิทยาลัย Harvard ของสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้ามันมีสองฝั่งเกี่ยวข้องนะคะ แกนตั้งคือฝั่งเราเนี่ย ได้สิ่งที่เราต้องการขนาดไหน มันคงมีเรื่องหนึ่งอะนะคะ ยกตัวอย่างหัวหน้ากับเราไม่เห็นด้วย ไม่เห็นพ้องต้องกันจำได้ไหมคะในเคสที่เราคุยเมื่อกี้ ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับคนอื่นเนี่ย ถ้าแกนนี้เราได้ มาในทิศสูงนะคะ มาในทิศสูงแปลว่าอะไร แปลว่า เราได้ในสิ่งที่เราต้องการเยอะนะคะ ถ้ามาในทิศโลแปลว่าเราอาจจะได้น้อยหน่อย เขาจะถามว่าเอางี้พี่เอากี่โลพี่เหมาเข่งหนูเลยไหม เดี๋ยวหนูให้ราคาสวยเลย จริงไหมชีวิตจริงเป็นแบบนี้เนาะเปรียบเทียบนะคะ ดังนั้นสีม่วงมาทิศนี้จริงๆ เหลืองฟ้าแดงเนี่ยมันแก้ข้อขัดแย้งด้วยมิติเดียวกัน มิติเดิมๆระนาบเดียวกัน